โอ้
อ่ะถือให้
ถือ
แก้เขินแก้เขิน
ถือให้หมด
เอ้ยเราเล่นเราเล่นเราเล่น
แก้เขินแก้เขิน
มันมีเรื่องให้เขินได้วยเหรอ
แก้
เออ
อายขี้อาย
เขิน
เอาไปค่ะ
เออ
เอาเนาะ
ไปนะ
พร้อมค่ะ
อ่ะนิกกี้ครับสรุปความ
นิกกี้
ครับ
ความรักกับสาวๆของเราคือคนไหนกันแน่ครับ
ความสัมพันธ์ยังไง
ครับพี่
เออ
จริงๆสนิทหลายคนเลยครับแบบพลอยก็สนิทครับเพราะว่าเขามาถ่าย YouTube ให้บ่อยครับ
เออ
แล้วก็เล่นหนังด้วยกันครับก็
อืม
คนคนไหนสนิทพิเศษไหมครับ
สนิทครับ ก็สนิทจริงสนิทหลายคนพี่กับน้องก้อยก็สนิทเพราะว่าเจอกันบ่อยครับเล่นหกฉากด้วยกันถ่ายละครด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
เออ
อืม
เราจีบ
แล้วก็มาถ่าย YouTube
เราจีบก้อยจริงไหม
จีบจริงครับพี่
อุ้ย
โอ้
จริงเหรอ
จีบจริง
นี่คือแบบยอมรับเลยว่าเราแบบคุยศึกษาศึกษากันแล้วกับก้อยเลยอ๋อ
ถ้าคุยพี่ ใช่ครับ
แล้วพลอยจีบจริงไหมครับ
พลอยเออ
พลอยเป็นเพื่อนกันพี่พลอยเป็นเพื่อนกันครับพลอยน่ารักครับมาออก YouTube ให้ให้บ่อยครับ
อ๋อ แต่ว่าก้อยนี่คือ
ก้อยคือจีบ
คือตอนนี้จีบอยู่คนเดียวคือจีบก้อยคนเดียว
ถ้าตอนตอนนี้ถ้าคุยนะพี่นะ
เออ
ถ้าคุยนะอ่าอ่า
พอ
แล้วชอบก้อย
แล้วเป็น
เราส
มัน
ไงบ้างครับ
ตรงไหนเราชอบก้อยตรงไหนชอบก้อยตรงไหน
ไปเริ่มกันตอนไหนอ่ะเออเริ่มกัน
จริงน่ารักครับพี่น่ารักแบบหลายตรงครับเป็นคนน่ารักครับ
เออ พอเราสนิทกับผู้หญิงหลายคนไม่กลัวก้อยเข้าใจผิดหรอหรือยังไง
จริงๆเขาก็รู้พี่แบบพลอยเนี่ยเขาเพื่อนกันมาถ่าย YouTube อะไรเงี้ยพี่
เออ
อืม
ผมเล่นเฉพาะหน้ากล้องจริงแล้วหลังกล้องผมไม่ได้แบบไปทะลึ่งไปอะไรอย่างนั้นนะครับ
แล้วเราคุยนอกรอบเป็นยังไงบ้างครับความสัมพันธ์เรามันดูแบบว่าพัฒนาขึ้นไหม
เออแล้ว คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ก็เรื่อยๆพี่แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ได้รีบหรือว่าไม่ได้อะไรน้องเลยพี่เพราะว่าตอนนี้น้องกำลังมาไงงานเขาเยอะอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
เราไม่อยากไปแบบว่าไปทำให้เขาแบบ เขาเรียกว่าเป็นมารผจญน้องอะ
เออแล้วเขา feedback เขาเป็นไง
เออแล้วแล้วเขาเล่นด้วยกับเราไหมเขาเล่นด้วยกับเราไหม
เล่นด้วยเล่นด้วยอันนี้ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้เล่นด้วยหรือว่าเล่นด้วยยังไงผมไม่ไม่ไม่รู้อันนี้
แล้วเขาคุยกับเราไหม
เออ
ถ้าคุยเรื่อยๆครับพี่
แบบว่า เออ
อืม
ยังเลยครับพี่แม่มา
เรียกเรียกว่าอะไรดี
ฟีด
ครับ
นิกกี้ถ้าระบุสถานะ
feedback จากเขาเป็นยังไงบ้าง
ฮะก็น่ารักดีครับพี่ก็คุยเรื่อยๆครับคุยปกติครับ
เราเช็คสถานะเขาหรือยังว่าเขาโสดจริงหรือ
เออ
เช็คสถานะผมก็ไม่ได้ไปถามไงผมก็ไม่ได้แบบไปถามว่าน้องใครจีบน้องบ้างอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ไปถามไง
เปล่า เออ
เออ
อืม
กลัวกลัวไหมว่าจะคิดไปเองคนเดียวแล้ว
อะไรนะครับ
เราจะคิดเองคนเดียวเออ
ถ้าถ้าคิดเองคนเดียวก็ไม่เป็นไรพี่ผมก็ร่าเริงชิวๆผมไม่ได้แบบ
เออแล้วตอนนี้เหมือนน้องเขาแบบปรับบุคลิกเป็นเซ็กซี่อะไรเงี้ยเรากลัวตรงนี้เออ
อะไรมากมาย อ๋อเซ็กซี่แล้วครับ
ใช่เขาเปลี่ยนบุคลิกภาพ
อืม
เห็นแล้วพี่รูปไอ้ชุดว่ายน้ำใช่ไหม
ตัวเองอะไรเงี้ย แหมเออ
อืม
เซฟไปแล้วครับ
โอ้
แต่แต่มันมันน้องเขาจีบเขาจีบเยอะเหมือนกันพี่โอ๊ตก็ชอบนะพี่โอ๊ตก็
เขาจีบเยอะนะเออ
ครับ
ชอบอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับ จริง
ใช่แล้วเราห่วง
แข่งไหว
เรา
ไหมอ่ะเรา
เปล่า
จริงๆไม่ห่วงพี่จริงๆดีแล้ว
กลัวแบบ
อืม
จริงๆใครชอบน้องเขาก็ดีแล้วเพราะว่ากำลังฮอตไง
เออ
เออ
ถูกเวลาก็ดีแล้วจะได้มีงานเยอะอะไรเงี้ยครับ
save เราขึ้นหน้าจอไหม
อะไรครับ
save เราตั้งภาพหน้าจอไหม
เซฟแล้วขึ้นหน้าจอ
เออ save แล้วเก็บไปดูพี่
เออเราเราต้องทำคะแนนแข่งยังไงนิกกี้
มีชวนกินข้าวกัน
ครับ
ต้องแบบว่าเออมีคะแนนน้องเขา
ผมเรื่อยๆเลยพี่ผมก็ไม่ได้ทำคะแนนอะไรผมก็เรื่อยๆเลยเจอก็คุยอะไรเงี้ย
มี มีชวนไปกินข้าวหรือยังเดทหรือยัง
ชวนไปเดทยัง
กินข้าวก็มีมั่งครับพี่
มีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
สองต่อสอง
สองต่อสอง
กินข้าวมีกับเพื่อนเขาเขาก็มีครับ
อ่า
จริงๆแล้วเรามีความหวังกับรักครั้งนี้ไหมครับ
เออเราคิดยังไงกัน
จริงผมไม่ได้คิดมากอะไรเลยพี่ผมไม่ใช่ไม่ได้แบบว่าหวังหรือว่าอะไรครับผมว่าคุยไปเรื่อยๆเลยอะเป็นยังไงก็เป็นนะผมก็ไม่ได้อะไรมากมาย
เออ
จริงๆบุคลิกเราเป็นคนแบบเนี้ยคิดว่าแบบเขาจะโอเคไหม
ครับ
แบบขี้เล่นแบบขี้ออดขี้แอบแอลอะไร
ผมก็ไม่ได้ถามเขานะว่าเขาโอเคไหมอะไรเงี้ยพี่เออ
เออ
กลัวเขาคิดทีเล่นทีจริงหรือปะ
เออ
ฮะ
กลัวเขาคิดแบบว่าทีเล่นทีจริงอย่างนี้หรือเปล่า
ที่คุย ที่เล่นที่จริงเออ
หน้าพี่หน้าคล้ายพี่เอสบอลลิสเหมือนกันเลยเนี่ย เป็นคนเคยบอกเขา
เออ
ทำมาเหมือนกัน
โอ้
ทำมาเหมือนกันเออเอาเข้าที่เรื่องเราเถอะนิกกี้
อ่า ใช่ครับ
รัก
ครับ
เออ
ครั้งรักครั้งนี้คือจริงจังขนาดไหนสำหรับเรา
เออ
ผมก็คุยเรื่อยๆเลยพี่ผมก็เออจริงจังไหมถามผมคุยคนเดียวนะ
อืม
อืม
แต่ถามผมก็
อืม
ผมอย่างเงี้ยผมก็อย่างเงี้ย
แล้วก้อยเขารู้ใช่ไหมว่าเรา
อืม
ครับ
คุยคนเดียวจริง
เขาก็ไม่ได้ถามผมนะพี่
ไม่ไม่
อืม
แล้วเรา
เออ
เขาเขารู้ว่าเราจีบเขาแบบเออเขารู้ปะ
เออเขารู้ปะ
ก็รู้แหละมึงคงคงรู้แหละผู้หญิงอะ
เขาเพิ่งรู้เขาเพิ่งรู้วันนี้เดี๋ยวเขาไปดูสื่อเดี๋ยวเขาจะรู้เลยวันนี้
ไม่ไม่เขาเขา
เออ
อ๋อ
คงรู้แหละผมว่าเขาเขารู้เขารู้
แล้วเราขี้เล่นแบบเนี้ยเราคิดว่าแบบว่า
ตัวจริงผมเรียบร้อยนะ
เออ
จริงๆผมเรียบร้อย
จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนตัวเองให้เขาเพื่อเขาได้ไหม
คือถ้าเปลี่ยนตัวเองเพื่องานมันก็คงไม่ได้หรอกพี่เพราะว่าผมทำ YouTube อะไรเงี้ยครับช่องผมอะคนก็ชอบดูแบบเวลามีเพื่อนๆผู้หญิงมาออก
อืม
ถ้าให้ผมแบบเปลี่ยนตัวเองไม่มีผู้หญิงคนก็เลิกดูช่องผมไง
แล้วเวลา
ผมก็คงทำไม่ได้อะ
เวลาคุยกับเขาแบบต้องเสียงสองไหมแบบไม่ใช่เสียงเนี้ย
ครับ
มีลูกอ้อนอย่างงี้ไหม
ต้องคุยเออรู้ว่ามุ้งมิ้งอะไรอย่างนี้ไหมนิกกี้
ลูกอ้อนเหรอพี่ผมผมไม่ไม่รู้เหมือนกันตัวเองมีลูกอ้อนไหมผมไม่ไม่ทราบ
ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหม
เออ
ก็มีไปกินข้าวด้วยกันพี่ผมชอบพาไปกินส้มตำครับ
เออแต่ว่าเขาก็ดูเป็นแบบ
อ๋อ
เขาก็ง่ายๆครับชิวๆครับไปกินส้มตำไปกินแบบลาบที่ผมชอบกินได้ครับ
ติดดินอะไรอย่างงี้
อืม
เรียกเรียกว่าครั้งนี้เราเริ่มจะจริงจังกับเขาจริงๆใช่ไหมหรือว่าคุยไปเล่นๆหรือว่า
ครับ มันมันก็ไม่ได้คุยเล่นๆนะพี่มันก็คุยอยู่
เออ
คนเดียวอะแต่ว่าผมไม่อยากรู้พูดว่าแบบคุยจริงจังหรือคุยเล่นๆอะเดี๋ยวก็มาด่าผมอีกผมก็
เออแต่เราจีบเขาจริงแต่ว่าความเจ้าชู้เรายังมีอยู่ไหมครับตอนนี้
เจ้าชู้ก็คือทำงานหยอกหญิงก็มีพี่แต่ในชีวิตจริงน้อยลงครับ
เออ
เออแต่กลัวเรากลัวเรากลัวฝ่ายหญิงเขาจะไม่เชื่อไหม
แสดงว่ายังมีอยู่
อะไรครับ
แสดงว่ายังมีอยู่
ยังมีมีอยู่
ก็ มีอยู่ไหมเหรอ
หยอด
ก็น่าจะมีนะไม่รู้อะมีมั้ง
เอา
เออ
คือคือครั้งนี้คือจริงจังมากเดินหน้าจีบลุกเขาฝ่ายเดียวเลย
เราคิด
ครับลูกไฟเดียวคืออะไรพี่
คือ
ก็คือเดิน
เดินหน้าจีบ
คือเหมือนกับเดินหน้า
หน้าจีบคนนี้
เออ
จีบ
คนเดียว
ถ้า
จีบก้อย
เลยคิดว่า
จีบก็คุยครับพี่คุยเรื่อยๆครับ
ถ้าเกิดน้องโอเคเราก็คุยต่อแบบ
อืม
ถ้าคุยต่อใช่ครับ
ยาว
มีคุยเล่นๆมาเป็นแฟนกันไหมอย่างงี้ไหม
ไม่ไม่ไม่เคยเลยพี่ไม่ไม่เคยถามคำนี้เลยครับ
ไม่เคยเหรอ อยากจะลองไหม
อืม
ยัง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 พี่ไม่เป็นไรไม่รีบครับพี่
เนี่ย
มี
คือ
เออ
โอกาสได้เจอที่บ้านเขาหรือยังคะ
คือณตอนนี้เราคุยบ่อยแค่ไหน
ครับยังยังไม่เคยเจอคุณแม่เขาเลยครับ
ที่บ้าน อืม
ๆแต่ว่า
กลัว
ตรงค่ะ
กลัวหรือว่าหวั่นใจแค่ไหนคะ
อะไรอะไรนะครับพี่
กลัวแล้วหวั่นใจกับทางบ้านเอ่อ
นิกกี้
ก็
ของก้อยแค่ไหน
มองกล้อง
ไม่ได้ไม่ได้หวั่นใจอะไรพี่
อืม
แม่เขาก็น่ารักครับ
แต่ว่าเพื่อนๆเขาเราเจอแล้วแก๊ง
อ่ะ
เพื่อนๆเจอแล้วครับเจอแก๊งเขาแล้วครับใช่ครับถ่ายรายการด้วยกันครับ
เขาที่ ที่เราไปทำยูทูบ
เขาถามเราไหมว่าแบบมาจีบเขาหรือเปล่า
เขายังไงเขาว่าไงบ้าง
เออเพื่อนๆเขาว่าไง
เขาถามเราไหม
ผมว่าคนมันก็ดูออกพี่มันไม่ต้องถามเราว่าจีบไหมนะ
แล้วเพื่อนๆเขาโอเคไหมล่ะ
เขาก็น่ารักครับนัตตี้ดีมก็น่ารักครับ
ไม่ได้ชอบนัตตี้อีกคนหนึ่งนะ
นัตตี้ก็ชอบครับชอบทุกคนเลยครับ
เออ
เนี่ยเราเป็นอย่างนี้
อันไหนคือเรื่องจริงอันไหนคือเรื่องจริง
ที่เป็น
ถ้าบางทีคนชอบมาบอกผมว่าเออมึงชอบแบบทุกคนเลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องชอบดิถูกป่ะล่ะพี่แล้วเอามาออกให้เราเกลียดเขาได้ไง
อ๋อก็คือชอบทุกคนแต่ว่าก้อยคือเดินหน้าจีบเนาะ
ถูกป่ะเราก็ต้องชอบ น้องก้อยก็น่ารักครับ
เอ อ
โอเคเนาะ
เออ
ก้อยคือยืนหนึ่งใช่ไหมตอนนี้
ยืนหนึ่งตอนนี้
ครับพี่
ยืนหนึ่งในใจเลยใช่ไหมตอนนี้เ
ครับ
คิดว่าคิด
เออ
ออ
ว่าความเป็นไปได้มันจะมีไหมสำหรับเรา
มัน
กี่เปอร์เซ็นต์คะนิกกี้
จีบ
โอ้ไม่รู้พี่ผมไม่รู้นะผมว่าไม่รู้อะ
จีบใน จีบในที่นี้พร้อมเลื่อนขั้นที่จะเป็นแฟนเนาะ
อะไรครับพี่
พร้อมเลื่อนขั้นที่จะเป็นแฟน
แต่แต่ผมไม่รีบนะผมไม่รีบเดี๋ยวพี่นะผมไม่รีบผมเรื่อยๆเลย
เออ
เออ
ชิวๆพี่
ครับ
สวัสดีครับป๋า
เออ
เอากับกับใบเฟิร์นหน่อย
โอเค
ครับ
ที่แบบว่าเขา unfollow
มีข่าวว่าเราบล็อกไอจี
เออบล็อกไอจี
ครับผมไม่ได้บล็อกเขาเขาบล็อกผมครับ
unfollow
เอายังไง
เออ ทำไมอ่ะเราไปถามเออเขางอนเขา
เพราะอะไร
ไม่ไม่ไม่ผมผมพูดชื่อเขา
เพราะเราอย่างนี้หรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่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 
ไม่ไม่อย่าติดอ่างสิ
อะไร
อย่าติดอ่าง
ไม่ได้แล้ว ผมพูดชื่อเขาไม่ได้
เพราะเพราะ
เพราะว่า
เขาไม่ให้พูดชื่อเขา
อะไร
คือตีกันอยู่เหรอตอนนี้
อ๋อ
ผมไม่ได้ตีอะพี่ ผมไม่ได้ตีกัน
อ่ะแล้วทำไมถึง
เขางอนเราเรื่องอะไร
เออทำไมเขา
แบบไอ้นี่กันอ่ะ
เพราะอะไร
บล็อกอ่ะ
เขางอนเราเรื่องอะไร
เขาถึง
เออ
หรือผมอาจจะไปแซวอะไรเขาแล้วเขาไม่รู้ว่าผมไม่รู้จริงๆอ่ะ
เขาโกรธที่เราไปจีบ
เออ ไปจีบ
ไม่ไม่ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆ
อืม
ณตอนนี้คือยังไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยกันเลยครับ
ไม่คุยกันแล้ว
มีมี
ก็ไม่ได้คุยกันแล้วครับแต่ไม่ได้คุยกันครับ
มีจะไปง้อเขาไหมครับว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเจอผมก็คงง้อแหละแต่ว่านี่ผมไม่ได้เจอเขาเลยอะ
เป็นเพราะเรามีหญิงอื่นหรือเปล่าเราก็เลยไม่ง้อ
เพราะเราแซวแรงในไอจีหรอหรือไง
อะไรนะครับ
เราเราแซวแรงในไอจีหรือว่า
เราแซวแรงไหมเออ
ผมไม่ได้แซวแรงในไอจีครับแต่ว่าไม่รู้เขางอนอะไรครับ
งอนเป็นเพราะเราไปจีบคนอื่นหรือเปล่า
เออ
ไม่ไม่ได้เกี่ยวครับเพราะกับเฟิร์นก็เป็นเพื่อนกันครับ
เพราะว่าปกติเราก็จะแบบกับเฟิร์นก็จะเห็นเวลาเขางอนนิดหน่อย
เออ
รอ
เราก็จะแบบว่าไปเดินสายง้อเขา
ฝากพี่ไปถามเขาหน่อยดิเขาเออผมไม่รู้จริงๆอะ
ใช่ เอ้า
เราก็ไม่รู้สาเหตุจริงๆเลยใช่ไหม
เฟิร์นอะ ไม่รู้ว่าเขางอนผมเรื่องอะไรอะ
มีมีได้ถามแจ็คไหมครับว่า
เออ
ครับ
เฟิร์นเป็นอะไรอะไรเงี้ย
เออ
แจ็คมันก็ไม่กล้าถามครับมันก็ต้องให้ผมคุยกับเฟิร์นเองครับ
เออ
แล้วอย่างนี้คุณพ่อเขายังไงครับ
พ่อลงล่ะ
ลองเออ
พ่อลงก็ไม่ได้เจอเลยครับ
เออ
อ๋อ
ไม่ได้เจอพ่อลงกับเฟิร์นเลยครับ
เขาจะให้เลิกคบลูกถาวรอีกไหมครับ
อะไรนะครับ
เขาจะให้เลิกยุ่งกับลูกเขาถาวรอีกไหมครับ
เลิกเลิกเขา
เออตอนนี้ผมก็ไม่ได้เจอลุงลงเลยครับกับเฟิร์นก็ไม่ได้เจอครับ
แล้วทางดี
อืม
เอ็ม ต่างๆแล้วคุยทางไลน์ต่างๆกับทาง
ดี เอ็ม เฟิร์นไม่ได้แล้วครับเพราะว่า search ไม่เจอแล้วครับตอนนี้
อ๋อ
พ่อคุณพ่อ
คือเขาบล็อกหมดเลยเหรอ
ละลายละลาย
อ๋อพ่อลงอะครับพ่อลงก็ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเลยครับ
เออ เออ
คราวนี้คิดว่าจะต้องถือพานไปขอขมาอีกรอบหนึ่งไหมครับ
ครับ
เออ
เออถ้าทำยูทูบ
อ่า
ก็ไม่แน่ครับถ้าถ้าผมจริงๆคงไม่ครับ
นั่นเป็นคอนเทนต์
โอเค
โอเค
นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนิกกี้ครับ
ขอบคุณครับ